สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ขอมาต่อ episode นี้อีก episode หนึ่งนะคะ กับซีรีส์เรื่องตำนานรักสองสวรรค์ค่ะ ก็มาอุ่นเครื่องนะคะ เตรียมดูกันก็เดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ ก็จะ on air นะคะ ก็แอดขอเริ่มที่ตัวพระเอกก่อนละกัน เพราะว่าเป็นตัวที่ซับซ้อนนะคะ เป็นตัวที่ที่มีอะไรน่าสนใจเยอะนะคะสำหรับไปเจียเทพไปเจียนี่นะคะรักซางกู่มากๆเลยค่ะ นี่ในนิยายนะคะ ไปเจียเนี่ยยังมีอีกสองชื่อตามที่แอดได้เกริ่นบอกไปแล้วเมื่อ episode ที่แล้วก็คือชื่อชิงชิวกับชื่อไปเฉียนนะคะ ก็หลังจากที่นางเอกเนี่ยเหลือแต่ร่างนะคะในโลกโบราณกาลแล้วเนี่ยเทพไปเจียเนี่ยก็เปลี่ยนร่างค่ะมาเป็นไปฉวนนะคะ ก็ลงมาดูแลโฮฉือซึ่งเป็นอีกภาคหนึ่งของนางเอกที่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์นะคะ แล้วก็ไปเฉียนเนี่ยพระเอกในโลกมนุษย์เนี่ยมาอยู่เลี้ยงค่ะเลี้ยงโฮฉือจนโตเลยนะคะ แล้วก็ร่างของไปเฉียนเนี่ยมีแต่พลังจากสวรรค์เท่านั้นค่ะ แต่ไปเจียเทพไปเจียเนี่ยนะคะพระเอกเนี่ยต้องการร่างที่สามารถที่จะรับแล้วก็ปรับได้ทั้งกับพลังสวรรค์และพลังปีศาจนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ให้เทพซางกู่ฟื้นคืนชีพนะคะ ดังนั้นเนี่ยไปเจียจึงมีอีกร่างหนึ่งค่ะ ก็คือแปลงเป็นอีกร่างหนึ่งนะคะ แบ่งเป็นอีกภาคหนึ่งด้วยชื่อว่าชิงชิวนะคะ แล้วชิงชิวเนี่ยก็เป็นร่างที่มีแต่พลังปีศาจเท่านั้น นี่ชิงก็สรุปเหมือนกับว่าชิงชิวเป็นภาคมารของไปเจียนะคะ แล้วก็เป็นร่างอมตะค่ะ แล้วก็ร่างเทพของไปเจียนะคะ ก็ ที่เป็นตัวของไปเจียจริงๆอ่ะที่ในโลกบรรพกาลอ่ะก็ถูกฝังอยู่ภายใต้น้ำแข็งที่ทะเลเหนือนะคะ นี้ความพีคนะคะ ความพีคของเรื่องอ่ะมันอยู่ตรงที่ไปเทพไปเจียเนี่ยไม่รู้การไม่รู้เรื่องการมีตัวตนอยู่ของชิงชิวนะคะ ในตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองภาคอีกภาคหนึ่งของตัวเองอยู่ที่ไหน และชิงชิวอ่ะไม่มีความทรงจำของทั้งไปเฉียนแล้วก็ไปเจียอยู่เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยร่างหนึ่งของไปเฉียนน่ะก็ฝึกแต่วิชาสวรรค์ค่ะ เพื่อให้เป็นอมตะนี่ส่วนอีกร่างหนึ่งก็คือชิงชิวนะคะ ก็ฝึกแต่วิชาปีศาจเลยค่ะ บำเพ็ญเพียรปีศาจอย่างเดียวเลย เพื่อให้เป็นอมตะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทั้งสองสองร่างสองภาคของพระเอกนะคะ วิชาแก่งกล้าแล้วเนี่ยก็ภาคที่เป็นมารชิงชิวก็ก่อเรื่องเลยค่ะ ก็ทำศึกกับสวรรค์นะคะ ก็สู้กันเองนะคะ ว่าง่ายๆ แล้วทั้งสองภาคก็คือภาคสวรรค์กับภาคปีศาจเนี่ยก็สามารถเข้ามารวมกันได้ในร่างเดียวในตอนที่สิ้นสุดสงครามนี่เองนะคะ ส่วนทางด้านความรักบ้าง เทพไปเจียนะคะ ก็วางแผนค่ะ วางแผนให้ภาคหนึ่งของเขาคือภาคมารชิงชิวเนี่ยกับโฮ่ฉือได้บังเอิญมารักกันนะคะ เพราะว่าตัวชิงชิวเนี่ยไม่มีความทรงจำของไปเจียหรือว่าไปเฉียนอยู่เลย เพราะฉะนั้นเทพไปเจียก็เลยต้องมาวางแผนให้ให้ภาคชิงชิวของเขาอะมามาได้เจอแล้วก็มารักกับโฮ่ฉือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ตอนแรกเนี่ยตัวของเอ่อชิงชิวอ่ะเขาจะไม่ตกหลุมรักโฮ่ฉือเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่จำจำไม่ได้จำไม่ได้นะคะ นี้ไปเจียค่ะ เทพไปเจียเนี่ยก็จึงต้องจัดฉากนะคะ ให้บังเอิญค่ะ ให้มาได้รักกันนะคะ แล้วก็ต่อมาเมื่อความจริงปรากฏว่าทั้งสามนะคะ ทั้งสามก็คือไปเจียนะคะ ไปเจียนี่คือเทพเลยนะคะ แล้วก็ไปฉวนไปฉวนฝึกแต่วิชาสวรรค์นะคะ ภาคสวรรค์ แล้วก็ชิงชิวนะคะ มีแต่วิชามารนะคะ คือคนคนเดียวกันนะคะ นั่นก็คือรวมกันเป็นเทพไปเจียค่ะ งงไหมคะ ไม่งงเนาะ <laughs> นี้ชิงชิวนะคะ กับโฮ่ฉือน่ะ ก็ต้องไปขโมยค่ะ ไปขโมยเอาธงหอคอยวิญญาณและลูกปัดรวบรวมวิญญาณนะคะ เพื่อไปช่วยให้ร่างของไปเจียฟื้นขึ้นมาค่ะทำไมต้องช่วยไปเจียล่ะ ก็แอดเพิ่งบอกไปไงว่าร่างเทพนะคะ ที่เป็นเทพที่แท้ทรูของไปเจียเนี่ยถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งค่ะ ที่ทะเลเหนือไงก็ต้องไปไปเรียกให้ฟื้นขึ้นมานะคะ หลังจากร่างของไปเจียนะคะ รวมกับจิตวิญญาณของไปเจียแล้วอ่ะ เขาก็ต้องไปแต่งงานค่ะ กับลูกสาวของฮ่องเต้ของจิงเจ้านะคะ ฮ่องเต้จิงเจ้า ไปแต่งงานทำไม ไปแต่งงานเพื่อตั้งใจจะก่อให้เกิดสงครามระหว่างเทพกับปีศาจขึ้นนะคะ ก็ไปเจียจะได้เก็บพลังวิญญาณของปีศาจได้ค่ะ คือเขาจะต้อง ได้ทั้งพลังสูงสุดของปีศาจแล้วก็ได้ทั้งพลังสูงสุดของเทพนะคะ มารวมกันเพื่อที่จะไปช่วยให้นางเอกค่ะ ไปช่วยให้นางเอกที่หลับไหลอยู่เนี่ยนะคะ ร่างเทพฟื้นขึ้นมานะคะ นี้เมื่อโฮฉือนะคะ โฮฉือคือนางเอกเนี่ย ในโลกมนุษย์กลับมาได้พบกับไปเจียนะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ไปเจียนะกำลังจะต้องแต่งงานกับองค์หญิงนะคะ ลูกสาวของฮ่องเต้จิงเจ้าละ ในระหว่างที่โฮฉือกำลังจะไปร่วมงานแต่งงานน่ะ ก็ถูกกู่จิ้นค่ะ กู่จิ้นรู้สึกรู้สึกว่าจะรับบทโดยน้องลีออนไลน์นะคะ มาจับตัวไปนะคะ แล้วก็ใส่กุญแจมือแล้วขังนางไว้ในเขาคุนลุ้นนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยนางสามารถทำลายกุญแจมือได้ค่ะ แล้วก็หลุดออกมาจากเขาคุนลุ้นได้นะคะ แล้วก็ทันทีที่งานแต่งนะคะ ทันทีที่นางเอกมาที่งานแต่งแล้วก็เห็นนะคะ เห็นพระเอกกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยก็ทำให้ให้เทพซางกู่ค่ะ ก็คือโฮโฮฉือในร่างในภาคที่เป็นเทพนะคะ เทพซางกู่ร่างเทพของโฮฉือตื่นขึ้นมาค่ะ อ่างงไหม <laughs> ไม่งงเนาะ อ่ะต่อสรุปนะอ่ะสรุปให้อืม พระเอกเราอะรักนางเอกนะคะ มารวมทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่งแสน ปี นี่ก็แยกเป็นคอยเฝ้าระวังภัยให้นางเอกนะคะ เป็นเวลา หกหมื่น ปีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอีก สี่หมื่น ปีในการเก็บรวบรวมดวงวิญญาณของนางเอก จากนั้นนะคะ หลังจากนางเอกฟื้นเนี่ยนางเอกก็ความจำหายไปหมดเลยค่ะ จำพระเอกไม่ได้เลยนะคะ เรื่องราวก็ดำเนินไปค่ะ ผ่านความทุกข์ยากนะผ่านความเป็นความตายไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งพระเอกตายค่ะ เพราะพระเอกตายนะคะ เพราะว่ารับโทษที่ฝืนชะตาฟ้าแทนนางเอกไปแล้วนะคะ นางเอกถึงรู้ว่าพระเอกอะทำอะไรเพื่อนางบ้างนะคะ นี้นางจึงตัดสินใจที่จะรอพระเอกค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องรอนานแค่ไหนนางก็จะรอนะคะ จนกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมา จนในที่สุดเง็กเซียนนะคะ ก็ชุบชีวิตให้กับไปเจียฟื้นขึ้นมานะคะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากฟังแล้ว พอพอจะเรียบเรียงได้ไหมคะ ก็เรื่องมีปมซับซ้อนดีนะคะ ก็คือตัวของพระเอกเนี่ยซับซ้อน แล้วก็มีทั้งภาคมาร แล้วก็มีทั้งภาคเทพนะคะ ภาคที่เป็นวิชามารวิชาเทพ แยกแยกร่างกันเลยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เหมือนจะมีซับไทยใช่ไหมคะ ทาง วี ที วี หรือเปล่าเอ่ย ท่านที่สนใจคงได้ชมกันเยอะนะคะ ซีรีส์มีทั้งหมด สี่สิบแปด ตอนค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของโจตงหยูนะคะ แล้วก็ชุยข่ายด้วยนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ